สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ยัง มีเวลาอีกนิดนะครับ ก็ มา พูดคุยกันเรื่องสร้างบอนไซจิ๋วนะครับสำหรับ ส่วนตัวของผมในเพจ Bonsai Premna นะครับ ผมจะใช้วิธีประมาณนี้ เวลา เราได้โครงสร้างมาแล้วนะครับ พอปล่อยฟู คราวนี้เราจะคัดเหลือแต่กิ่งที่จะเอานะครับ แล้วก็ กิ่งไหนที่เราจะใช้นะครับ เราก็เลือกไว้กิ่งไหนที่ไม่ใช้เราตัดออกให้หมด เพราะว่า ปล่อยกิ่งเยอะๆ มันจะบังแสงกันจน แบบว่าอาจจะ เป็นเหตุให้เกิดโรคและแมลงนะครับ เรา ต้องจัด ช่องให้รับแสงได้ทั่วถึงไม้ก็จะแข็งแรงไม่ค่อย มีนะครับ เพลี้ยอะไรก็ ไม่มีนะครับ นี่ครับ เคลียร์กิ่งให้โล่งๆ เลี้ยงแต่กิ่งที่จะเอานะครับ แบบนี้ แล้วพอเรา ได้ขนาดนี่ครับ เราต้อง ตัดตอนที่เล็กกว่าที่เราอยากได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าระหว่างที่กิ่งต่อไปที่เราเลี้ยงมาโตตัวนี้จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นไซส์จิ๋วนะครับ ต้องเผื่อขนาดให้เขาโตด้วยครับ พอกิ่งไหนที่ เราปล่อยยอดไว้เขาก็จะโตต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอได้ขนาด ที่เราต้องการเราก็ตัดได้ นะครับ กิ่งนี้ได้ขนาดแล้วเราก็ ตัด แล้วพวกกิ่งพวกนี้นะครับ เดี๋ยวระหว่างที่เราสร้าง มันจะใหญ่ขึ้นอีกนะครับ มันก็จะเนียนกับตรงนี้พอดีนะครับ นะครับ ก็ตัดเผื่อ เหนือ ตากิ่งไปนิดนึง กิ่งไหนที่เรา อยากทำขนาดเราก็ ยังไม่ต้องตัดนะครับ ปล่อยไปก็จะเป็น ยาวขึ้นแล้วก็ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เราก็สามารถกำหนดสมมุติว่าเรามีกิ่งหน้ากิ่งอะไรเราเราอยากตรงนี้เป็นกิ่งหลังเราก็รอยาวอีกนิดนึงแล้วก็ดัดไปข้างหลังเพื่อให้ มีมิติมีความลึกนะครับ ครับ พอหลังจากนี้ กิ่งที่เริ่มตัดบ่อยๆก็จะเริ่มเป็นพุ่มแบบนี้ เนี่ยพอพุ่มและยาวมาแล้วก็ ตัดออก คอย เล็มออกแค่นี้เขาก็จะแตกมาอีกเป็นสองกิ่งแล้วพุ่มเขาก็จะค่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับค่อยๆแน่นขึ้นจากกิ่งเดียวแบบนี้ก็จะค่อยๆเป็นพุ่มพุ่มนี้ก็จะค่อยๆขยายไปตรงนี้ก็จะ คุมเป็นพุ่ม แล้วพวกนี้ก็จะเป็นพุ่มเล็กๆพุ่มเล็กๆพุ่มเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มสนใจเข้ามาเยอะเลยนะครับสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับบางที ติดเลี้ยงลูกหรือว่า ทำอะไรอยู่อาจจะตอบไม่ทั่วถึงนะครับก็ พยายามทำคลิปที่เพื่อนๆถามมานะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือแบบอยากแวะมา ดูวิธีเลี้ยงวิธีสร้างของที่บ้านก็ยินดีนะครับสวัสดีครับ